ได้ไปหาไก่ไปหาไก่
ได้อยู่
ไปดิไปดิไปดิ
เดี๋ยวก่อน
ไม่แรงว่ะ
เปิดกล่อง เจ้าตัว รองเท้าวิบาก Enduro นะครับ GAERNE GX1 นะครับ Enduro GAERNE GX1 Enduro นะครับ คร่าวๆนะครับข้างนอกก็กล่องค่อนข้างเยินนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูข้างในดูนะครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับข้างในก็ จะมี กระดาษรองมาให้นะกันลายกันโดนลาย มีรองเท้ามา2ครบนะครับ แล้วก็มี สายรัดมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูทีละข้างนะครับ ก็ นี่ฮะโดยรวม ทั่วไปก็ ดูถึกดีนะครับ ถึกดี มีสติกเกอร์ มาให้ด้วยแขวนไว้ข้างหลัง เป็นที่ผมสั่งมาเป็นสีดำนะครับ ก็จะเป็น คานหมุน นะครับไม่ใช่ข้อหมุนเป็นคานหมุนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัว Enduro นะครับก็จะเป็น มีพื้นนะครับเป็นพื้น มีดอก เอาไว้สำหรับลุยป่าได้ดี ครับแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับก็ เป็น Enduro ก็คือจะเป็นมีสีดำอยู่สีเดียวนะครับ ก็มาดู นะ ถอดง่ายนะครับแกะง่ายนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหลุดง่ายหรือเปล่า ตอนเราขับในป่า ก็ ตัวนี้นะครับปีผลิตนะครับ2021นะครับ03 03 2021นะครับ ก็โดยรวมแข็งแรงนะครับถึก สมชื่อเขานะครับ GAERNE ก็ ผลิตที่อิตาลีนะครับ Made in Italy โดยรวมสวยงามนะครับถูกใจ แข็งแรงหัวแข็งมาก ลองดูอีกข้างนึง ข้างนึงก็ กันนะครับ ข้างนึงก็ มีกิ๊บล็อกเหมือนกัน เป็นพื้น สวยงามนะครับพื้นเย็บ นะครับ มีได้เย็บ2ชั้นนะครับ กันพื้นลอกกันพื้นหลุด ถอดเหมือนเดิมนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับที่ผมสั่งมาเบอร์11นะครับ เบอร์11 46 โดยทั่วไปดีนะครับ มีของแถมมา 1 ชิ้น แล้วก็ นี่นะครับ ของแถม